สำหรับลัคนาราศีกันในเดือนนี้นะคะ จิตใจและความมั่นใจในตัวเองของคุณยังเต็มเปี่ยม เพียงแต่ว่าบางคนยังมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงงานอยู่นะคะ จนกว่าจะพ้นวันที่ 25 มิถุนายนเป็นต้นไปทุกอย่างจะเริ่มนิ่งและเข้าที่เข้าทางแล้ว เพราะว่าพระอังคารเจ้าเรือนมรณะนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนแห่งลาภผล แต่ในเดือนนี้นะคะ ความมั่นอกมั่นใจของคุณนั้นจะนำมาซึ่งการเห็นหนทางแห่งการแก้ปัญหา การมองเห็นทางประสบความสำเร็จมองเห็นทางที่คุณจะลุกและกลับยืนขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดไล่เรียงไปตามดวงดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกันก็คือ ชาวลัคนากันก็คือผู้ที่ใช้เวลาเกิดและวันที่เกิดไปผูกดวงหาลัคนาแล้วได้ออกมาเป็นชาวลัคนาราศีกันนะคะ ส่วนชาวราศีกันก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันก็คือดาวพุธนะคะ ในเดือนนี้ยังคงอยู่ในภพสุภะ ก็อยากให้สังเกตตัวเองว่าตั้งแต่เดือนก่อนยันเดือนนี้ชาวกันยังคงเข้มแข็ง ไม่ค่อยหวาดวิตกทุกข์ร้อนอะไรง่ายๆกับวิกฤตที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ เหมือนกับมีความมั่นอกมั่นใจหรือพลังใจบางอย่างอยู่ลึกๆข้างในว่าคุณจะผ่านมันไปได้ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนลาภะ แม้มันจะมีเรื่องวิตกทุกข์ร้อนอะไรบ้าง เพราะว่ามีดาวอริมาติดตัวขนาดนี้ เนื่องจากว่ากลุ่มร่วมกับดาวราหูนั่นเอง แต่คุณก็ยังทำหน้าที่ของคุณไปได้เรื่อยๆ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวกันก็เลยมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมต่อสู้ เพราะว่าดาวประจำตัวมันเข้าสู่ภพแห่งความสำเร็จไง คุณพร้อมที่จะต่อสู้กับวิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่เดือนพฤษภามาละ พฤษภามิถุนาเนี่ยดาวมันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีความหวัง มีความตั้งใจ เริ่มมองเห็นช่องทาง เริ่มมีความคิดไอเดียใหม่ๆ แอดมินมองเห็นก็คือดาวพฤหัสในภพอริด้วยเนี่ย คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาวศุภเคราะห์เข้าภพเรือนร้ายเนี่ย ไม่ได้ร้ายนะคะ มันจะทำให้เจ้าชะตานั้นมีสุขภาพพลานามัยดี กำลังใจดี แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บป่วย นอกจากว่าคุณจะทำงานหนัก แล้วก็ตรากตรำมากเกินไปนั่นแหละ เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นค่อนข้างที่จะคุ้มครองและส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็วิกฤตต่างๆของชาวกันในเดือนมิถุนายนนั้นแอดมินมองว่าน่าจะเริ่มคลี่คลายลงได้บ้างแล้วนะคะ เอาเป็นว่า ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางด้านการงานจากมิตรสหายทั้งใหม่และเก่า ทั้งคนที่ติดต่อกันอยู่และไม่ได้ติดต่อกัน ส่งมาถึงคุณ คือมันยาวมาถึงในเดือนนี้เลยนะคะ เพราะว่าดาวพระอังคารเจ้าเรือนเพื่อนฝูง หรือว่าเจ้าเรือนสหัชชะนั้นตกอยู่ในภพกัมมะยาวๆไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน ถึงจะโยกย้ายออกไปอย่างเรือนลาภะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้รับการทาบทามให้เปลี่ยนแปลงทางด้านหน้าที่การงาน หรือว่าอาจจะได้เปลี่ยนแปลงทางด้านหน้าที่การงาน ต้องย้ายไปอยู่ในที่ไกลๆกว่าเดิม เพราะว่ามันมีพระอาทิตย์กุมร่วมกันอยู่ในภพของหน้าที่การงานนะคะ และพระอาทิตย์ก็คือดาววินาศ ดาววินาศก็จะเป็นเรื่องของการจบสิ้น จากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นกับสิ่งหนึ่ง หรือเป็นเรื่องของความคาดไม่ถึง และด้วยพระอังคาร เป็นดาวมรณะด้วย เมื่อเขาไปอยู่ในเรือนการงาน มันก็เลยจะเป็นอย่างที่แอดมินบอกอะ คือมันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการย้ายงานออกจากงาน หรือว่าการไปทำงานใหม่ เพราะว่าจบสิ้นจากสิ่งเก่า ทีนี้พอดาววินาศมากุมร่วมกับดาวพระอาทิตย์ก็เป็นไปได้ว่ามันจะถึงจุดสิ้นสุดอย่างที่แอดมินบอกไป สิ้นสุดทั้งในใจของชาวกัน แล้วก็สิ้นสุดทั้งเรื่องงาน หรือว่าเรื่องปัญหาอะไรบางอย่างในใจของชาวกัน คุณจะจบสิ่งนั้นเพื่อตั้งต้นชีวิตใหม่ ทีนี้พอหลังวันที่ 25 ก็เป็นไปได้ว่าไอ้การติดต่อสื่อสารที่มันมียาวๆมา หรือว่าการได้พูดคุยเจรจากับเพื่อนอย่างที่แอดมินบอกไปมันจะนำโชคลาภหรือความสะดวกสบายมากขึ้นมาให้ในชีวิตของคุณ เป็นไปได้ว่าชาวกันนั้นอาจจะคิดทำอะไรต่อยอด หรือว่านึกอะไรออกจากการติดต่อหรือว่าสื่อสารในครั้งนี้ เพราะว่า ในลักษณะที่ดาวเดินอย่างนี้มันเป็นไปได้ว่าชาวกันนั้นมีมิตรสหายที่ชักนำโชคลาภมาให้ หรืออาจจะนำผลประโยชน์ในด้านต่างๆมาให้ หรือนำความคิดดีๆมาให้ ดาวเดินแบบนี้ยังแปลได้อีกนะคะว่าชาวกันนั้นคุณเป็นคนที่มีเพื่อนมาก เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง ถ้าจะให้แอดมินโขลกไปตรงๆเลยก็จะบอกว่าคุณมีเพื่อนใหม่ที่จะนำโชคลาภมาให้ ฉะนั้นในห้วงระยะเวลาที่ดาวอังคารเดินแบบนี้ ถ้าชาวกันยิ่งคบค้าสมาคมหรือติดต่อสื่อสารกับคนในวงกว้างมากเท่าไหร่ มันจะเป็นโชคลาภขึ้นมากเท่านั้น และไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะ ลัคนาราศีกันเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จในเรื่องของผลกำไรหรือเรื่องรายได้พิเศษ หรือเรื่องที่มีเพื่อนคอยให้ความช่วยเหลือคอยแนะนำประโยชน์ให้ ฉะนั้นการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเพื่อนใหม่เป็นเรื่องสำคัญมากๆในเดือนนี้นะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าปิดตัวเองไว้แค่ในรอบๆเท่านั้น เปิดโอกาสให้คุณรู้จักเพื่อนใหม่ เพราะมันจะกลายไปเป็นเรื่องดีในเรื่องของลาภผลอย่างแน่นอน เรื่องที่ต้องระวังเพราะว่าพระอังคารนั้นก็เป็นดาบสองคมเช่นกัน คือเขามีความเป็นมรณะอยู่ในตัวเอง และเมื่อมรณะมาลงลาภะทายได้ประการเดียวค่ะว่า การได้เงินได้ทองจากการประกันสังคม จากกรมธรรม์ประกันภัย หรือว่าอะไรต่างๆอย่างนี้ หรือว่าจากการได้รับมรดกจากที่เจ้าของยกให้ เรื่องที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งอย่างที่แอดมินบอกมาตลอด และจะบอกตลอดไปจนกว่าดาวพระราหูจะย้ายก็คือเจ้าชะตานั้นมีศัตรูมีอุปสรรคและมีอริอันยิ่งใหญ่นะคะ ถ้ามีศัตรู ศัตรูของคุณก็จะจ้องทำลายเกียรติยศชื่อเสียงและความผาสุกของชีวิตนะคะ คือถ้าใครฟังแอดมินมานานก็จะรู้ว่าแอดมินมักจะเตือนเรื่องอริเสมอ เพราะว่าชาวกันนั้นคุณเหมือนกับมี อริเป็นเงาตามตัว คือไปอยู่ที่ไหนก็จะพบเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่เสมอ คือบางทีคุณมีเพื่อนเยอะนะ แต่คุณหามิตรแท้ได้ยาก มีไม่กี่คนหรอกที่คุณจะสามารถพูดแล้วผ่อนคลายสบายใจ ชาวกันนั้นมักจะเป็นที่อิจฉาริษยาของผู้คน บางคนก็ชอบมานินทาว่าร้ายทั้งๆที่คุณไม่ได้ไปทำอะไรให้เลย ซึ่งในปีนี้จนถึงมีนาคม 2565 อริศัตรูของคุณนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความรู้ดี หรือมีตำแหน่งที่สูงกว่า เป็นผู้อาวุโสกว่าอะไรในทำนองนี้นะคะ ก็แอดมินก็ทักทายทำนายไว้ ก็ฟังเอาไว้ฟังหูไว้หูเนาะ ระมัดระวังและไม่ประมาทนะคะ ทางด้านของความสำเร็จและเรื่องเงินทองในเดือนนี้ของชาวกันนั้นช่วงต้นเดือน แม้ว่าจะมีงานทำมากอยู่แต่ว่าเงินมันค่อนข้างฝืดนิดนึง เนื่องจากว่ามันมีดาววินาศเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวการเงินของคุณและอยู่ในภพหน้าที่การงาน มันก็ทำนายได้ว่าการงานที่จะนำเงินมาให้เนี่ย มันอาจจะน้อยลง มันอาจจะชักช้า หรือว่าออกมาตรงเวลาเลย ได้เยอะเท่าเดิมเลย แต่มันมีค่าใช้จ่ายรออยู่นะคะ เงินได้มาก็ออกไปอยู่เสมอ เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าชะตากำลังเริ่มคิดอยากทำ อยากทดลอง หรืออาจจะไปซื้อของแล้วต้องไปผ่อน คือมันก็เลยเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นมา แต่ว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น อย่างนี้ก็พอทำนายได้ค่ะ แต่พอหลังวันที่ 25 นะคะ ดาวศุกร์ของคุณจะเข้าตำแหน่งราชาโชคเต็มรูปแบบเลยล่ะ ได้ทั้งโชคลาภและผลประโยชน์ เพียงแต่ว่าระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระเสาร์ที่เล็งมานะคะ คือแอดมินก็อยากบอกให้ไปสุดอะ อยากบอกว่าชาวกันจะได้โชคสุดๆไปเลย แต่ก็ต้องขอให้ชะลอลงนิดนึง เนื่องจากว่าศุกร์กับเสาร์นั้นเล็งกัน ครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์นั้นก็มักจะเตือนว่าในลักษณะดาวอย่างนี้มันไม่ค่อยดี ถ้ามีโชคลาภมันก็จะถูกทอนออกไป หรือว่าติดขัดหรือว่าช้านะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร มันมีดาวราชาโชคก็ถือว่าดีแล้ว แถมศุกร์ยังมีตำแหน่ง ก็คือราชาโชคอย่างที่แอดมินบอก เพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็คงบอกไม่ได้เต็มปากว่าเอาให้เต็มที่เลย เอาให้เต็มกับความเป็นดาวราชาโชคเลย เพราะมันมีพระเสาร์ส่องอยู่ตรงนี้ไง ดังนั้นต้องชั่งน้ำหนักดูค่ะ แล้วอีกอย่างนึงแอดมินก็ไม่ค่อยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบนี้เนาะ เอาโชคไปใช้กับการทำมาหากิน คือโชคดีทำมาหากินทำมาหากินมือขึ้นมากเลย ทำการทำงานประสบความสำเร็จมากเลยเนี่ย โชคดีมาก เจอผู้ใหญ่อุปการะอะไรอย่างเงี้ย เอาโชคดีๆอย่างเงี้ยไปในทางนั้นบ้างก็ได้เนาะ ก็ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามันมีโชคมีลาภในระยะนี้ตามคุณลักษณะของดาวเสาร์ที่เล็งมาแล้วให้โทษมันก็จะทำให้โชคเหล่านี้มันช้าลงไปหน่อย ทั้งเรื่องอะไรอะเรื่องการเงิน เรื่องการติดต่อสื่อสารที่ตกลงกันไว้ก็อาจจะล่าช้าไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะล้วงลึกเรื่องผลประโยชน์ให้ฟัง เน้นๆกันเลยว่าลาภผลของชาวกันนั้นเป็นยังไง ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าดาวโชคลาภของคุณนั้นก็คือดาวพระจันทร์ และดาวพระจันทร์นั้นย้ายทุก 2-3 วันย้ายลาภของชาวกันก็เลยไม่ค่อยแน่นอนนะคะ ไม่เหมือนกับลัคนาราศีอื่นที่เวลาเขามีแบบว่าดาวประจำลาภผลของเขาเป็นดาวอังคารหรือว่าดาวศุกร์มันจะอยู่เดือนถึง2เดือน แต่คุณน่ะเป็นดาวพระจันทร์มันจะอยู่แค่ 2-3 วัน แต่นั่นในวิกฤตยังมีโอกาส เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะทำนายเรื่องโชคลาภของคุณได้อย่างละเอียด และบอกช่วงที่ควรระวังหรือช่วงที่ดีให้คุณได้อย่างเป๊ะๆอย่างเช่น ช่วงควรระวังเพราะดาวราบผลไปอยู่ในภพร้ายอย่างอริมรณะวินาศก็คือช่วงของวันที่ 1 ถึง 3 วันที่ 5 ถึง 7 วันที่ 15 ถึง 16 เวลาที่ติดต่องานคุยงานหรือทำการสิ่งใดให้ระมัดระวังในช่วง 3 ช่วงนี้ เพราะมันจะมีอุปสรรคความวุ่นวายหรือการพูดจาที่ไม่ค่อยลงรอย หรือเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าจะให้ดีลาภผลดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็ประมาณวันที่ 8 ที่ 9 จะคิดทำการใหม่ๆเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ทำในวันที่ 26 ถึง 27 นอกนั้นนั้นค่อนข้างดี กลางๆไปถึงค่อนข้างดีในวันที่ที่แอดมินไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ในเรื่องของความรัก คนโสดเนื้อหอมมากๆในเดือนนี้ คุณอาจจะพบคนที่อายุมากกว่ามากๆหรือน้อยกว่าเข้ามาหาด้วยเหตุผลทั้งเรื่องของการทำงาน หรือเข้ามาในขณะที่คุณขายของแล้วเขาก็เข้ามาสนิทสนม ส่วนคนที่มีคู่ในเดือนนี้ยังคงรู้สึกว่าเข้าใกล้กับคู่ครองคนรักแล้วรู้สึกลำบากใจอึดอัดใจเห็นอีกฝ่ายแล้วขวางหูขวางตา เอาจริงๆแอดมินมองดาวแบบนี้สมัยก่อนที่ยังไม่มีความรู้บางทีขำนะคะ ดาวอะไรมันจะบอกได้ขนาดนี้แต่พิจารณาดูสิคะใน ดาวของชาวกันตั้งแต่หลายๆเดือนมาเนี่ย ขำไม่ออกเลยเพราะว่าสภาวะในช่วงที่ผ่านมาของคุณนั้นค่อนข้างโดนมรสุมค่อนข้างโดนวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานชีวิตและความกดดันรอบด้านทำให้อารมณ์ของชาวกันนั้นไม่ค่อยอยู่กับที่ประกอบกับดาวพุธนั้นยังเดินได้ไม่ดีดาวประจำใจเรรวนจิตใจก็ปั่นป่วนไปด้วยสิ่งที่จะช่วยให้คุณกับครอบครัวอยู่กันอย่างสงบและมีความสุขก็คือการเจริญสติภาวนาสมาธิหาเวลาเข้าห้องพระบ้างนั่งนิ่งๆนะคะพิจารณาปัจจัยภายนอกอย่างที่แอดมินบอกนะคะอย่าให้มันเข้ามามีผลกระทบ ในครอบครัวของคุณ อย่าให้มันเข้ามาสร้างปัญหาในครอบครัวของเรา โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น เรื่องของบุคคลที่3 ไม่เอาเข้ามาเป็นปัจจัยความขัดแย้งนะคะ ดาวบอกแบบนี้เพื่อให้เราระมัดระวัง ดังนั้นอยากจะทำอะไรอยากจะพูดอะไร แอดมินอยากให้ชาวกันนิ่งคิดสักนิดหนึ่งก่อน ทบทวนก่อนว่าคำพูดนั้นจะทำให้อะไรหรือสถานการณ์นั้นดีขึ้นหรือไม่ ถ้าไม่ก็ให้มันผ่านไปนะคะ ในส่วนของดาวพระเกตุซึ่งสถิตอยู่ในลัคนาราศีของชาวกันในระยะนี้ทำให้คุณเป็นคนเซนซิทีฟและอ่อนโยนเพิ่มขึ้น เรียกว่า เซนส์ดีเพิ่มขึ้นด้วย คือมักจะมีไอเดียหรือความคิดอะไรใหม่ๆเข้ามาในสมอง หรือรู้สึกว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้แล้วมันจะค่อนข้างแม่นให้ลองสังเกตดูตัวเองนะคะ ว่าดาวพระเกตุอยู่ภพนี้คุณไม่ได้คิดไปเอง บางทีมันจะเป็นไปตามอย่างที่คุณคิดเลย ด้วยเหตุที่พระเกตุสถิตอยู่ในลัคนาราศีกันเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ที่สำคัญในห้วงระยะเวลานี้คุณจะเซนซิทีฟใจอ่อนอ่อนโยนชอบทำบุญทำทานชอบช่วยเหลือผู้คนชอบสวดมนต์นั่งสมาธิหรือบางคนก็ชอบไปเข้าวัด นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือความเซนซิทีฟอ่อนไหวจากดาวพระเกตุจะทำให้คุณลังเลกับการตัดสินใจหลายๆอย่าง ที่มักจะมีบทบาทความสำคัญในชีวิตอย่างมาก แอดมินถึงบอกว่าให้เจริญสติไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิบ้างเพื่อให้การตัดสินใจหลายๆอย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เกิดจากปัญญาที่เราพิจารณาอย่างไตร่ตรองด้วยความสงบทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจที่นั่งนิ่งๆนะคะทำให้เรามองหลายสิ่งหลายอย่างที่วุ่นวายอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยชัดเจนมากขึ้น เหมือนประโยคนึงที่เขาว่ากันว่าเรือใหญ่ไม่ได้จมเพราะน้ำที่อยู่รอบตัว แต่จมเพราะน้ำรั่วเข้ามาในตัวเรือต่างหาก ความวุ่นวายรอบตัวเราไม่ได้ทำให้ชาวกันแพ้นะคะ ถ้าคุณจะแพ้เกิดจากความวุ่นวายในจิตใจของคุณเองต่างหาก ดังนั้นในช่วงระยะเวลาที่ดาวพระเกตุสถิตอยู่ตรงนี้ขอให้ชาวกันใช้พลังของดาวพระเกตุให้เกิดประโยชน์ด้วยการขัดเกลาดาวพระเกตุนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาตามแต่ศาสนาของคุณจะสั่งสอนกันมานะคะสำหรับสุขภาพนั้นเนื่องจากมีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริ สิ่งที่ต้องระมัดระวังให้มากคือเรื่องของตับถุงน้ำดี น้ำหนักตัวและโรคเบาหวานรวมถึงโรคกระเพาะอาหาร กินอาหารให้ตรงเวลาออกกำลังกายสร้างความเข้มแข็ง สร้างภูมิคุ้มกันไว้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ แอดมินเองก็ได้วันนัดละเหมือนกัน โควิดก็เหมือนสงครามนะคะ กระสุนมันไม่มีตา เราไม่รู้ว่าเราจะโดนมันเมื่อไหร่ เมื่อมีใครสักคนโยนเสื้อเกราะมาให้ จะบางจะหนาเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะคะ ไอ้ที่ประโคมข่าวข่าวหรืออะไรนั่นน่ะมันก็พอให้มียอดแชร์ยอดไลค์พอถึงเวลาที่เขาบอกข่าวจริงหรือว่าพูดข่าวจริงออกมา พวกเราก็ไม่ได้อ่านสาเหตุที่แท้จริงก็อย่าเพิ่งไปตั้งข้อรังเกียจวัคซีนที่อยู่ใกล้มือเราที่สุดตอนนี้ เพราะวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เราได้รับเร็วที่สุด แล้วก็ค่อยไปฉีดวัคซีนที่เราอยากได้ในอนาคตนะคะ ดีกว่าเดินตัวเปล่าๆในสนามรบ เราไม่รู้ว่าเราจะโดนลูกหลงเมื่อไหร่เนาะ คือถ้าฉีดแล้วติดก็ไม่ตายไง แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวกันนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤต ให้ผ่านพ้นโควิด ให้เอาชนะศัตรูและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้อย่างสวยงาม ฟังแล้วช่วยแชร์เป็นพลังใจให้แอดมินได้ทำช่องนี้ต่อไปนานๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะชาวกัน